One, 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 two.
เชียงใหม่เหรอครับอืมเชียงใหม่วันนี้ผมถือว่า เป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับสองของประเทศไทย ก็ถ้าจะเรียกอย่างนั้นผมในส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะอาจจะเป็นรองบางเมืองอยู่หรือว่าเท่าๆกับบางเมืองอยู่อย่างเช่นภูเก็ต อันนี้ก็ ต้องดูภาพรวมแต่ผมในฐานะคนเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่มามาหลายปีแล้วแต่ว่า <coughs> ส่วนหนึ่งก็เคยไปเติบโตที่กรุงเทพผมมองว่าเชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าลงทุน นะครับสำหรับในเรื่องของการลงทุนการมาค้าขาย วันนี้เชียงใหม่ถามว่ามันมีคำคำว่าบางคนบอกว่ามาลงทุนในเมืองเชียงใหม่เนี่ยมีคำว่าเมืองปราบเซียน คำนี้ผมตอบได้เลยว่าคงไม่ใช่ นะครับ ถ้าตอบในเชิงการตลาดคำคำนี้มาใช้เนี่ยคุณรู้จักเชียงใหม่ดีพอขนาดไหนนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณมาเชียงใหม่ครั้งสองครั้งมานั่งร้านอาหาร แล้วก็เดินรอบเมืองเชียงใหม่ แล้วคุณก็ฟันธงเลยว่าคุณจะมาทำธุรกิจการค้าในเชียงใหม่ ถ้าตอบโจทย์แบบนี้ ตอบยากครับ เพราะว่า <coughs> การจะลงทุนทำธุรกิจอะไร เราจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภคก่อน ว่าคนเชียงใหม่ที่แท้จริงมีจำนวนเท่าไหร่ คนต่างถิ่นที่เข้ามาอยู่มีเท่าไหร่ คนที่ เป็นประชากรแอบแฝง คนที่เดินทางไปไปมามาระหว่างเชียงใหม่เนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน ถามว่าเชียงใหม่วันนี้ครบครันทุก ๆ อย่างไหม วันนี้เชียงใหม่เกือบครบทุก ๆ อย่างนะครับ มี โลตัสสองห้าง มีคาฟูสองห้าง มีบิ๊กซีสองห้าง มี ห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้วโทษทีชื่ออุทยาน การค้ากาดสวนแก้ว แล้วก็มีห้างเซ็นทรัลอยู่ในนั้น แล้วก็มีเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ แล้วตอนนี้ตามโครงการก็จะมีห้างชื่อ ห้างเป็นจากประเทศเนเธอร์แลนด์ลงจะมาลงทุนที่เชียงใหม่ มูลค่าประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท แต่เป็นห้าง ถือว่าห้างใหญ่นะครับ อันนั้นก็ทำให้ให้ ถ้าจะพูดตรงนี้ก็หมายความว่าเขาวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจของเมืองเชียงใหม่มากันเรียบร้อยแล้วว่าเชียงใหม่นั้นเป็นเมืองที่ มีคุณค่ากับการลงทุนนะครับ วันนี้ผมอยู่ในฐานะ คนเชียงใหม่ก็เชิญชวนหลายๆ คนที่อยากจะมาลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่จะคุณจะเข้ามาทำธุรกิจในเชียงใหม่ได้เนี่ยหนีไม่พ้นอย่างแรกเลยที่คุณควรจะต้องเตรียมงบประมาณไว้ไว้ เพื่อมาลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่คือการโฆษณานะครับการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยสำคัญนะครับผมในฐานะที่จบด้าน marketing มา ก็รู้ถึงคุณค่าการโฆษณาการที่คุณจะเข้ามาทำธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วให้คนในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็คน ที่อื่นนะครับ รู้จักคุณมากขึ้นนั่นคือการโฆษณาประชาสัมพันธ์วันนี้เชียงใหม่เป็นศูนย์กลางระหว่าง ลำปางลำพูนถ้าลำพูนนี่ผมอาจจะเรียกว่าเหมือนเป็นเมืองเมืองเมืองติดกันชนิดที่ว่าอาจจะเป็นจังหวัดเดียวกันเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามีอาณาเขตใกล้เคียงกันมากในระหว่างระหว่างศูนย์กลางตัวเมืองนะครับ มีเชียงรายมีแพร่นะครับมีอุตรดิตถ์ นะครับมีแม่ฮ่องสอน มีน่านเรียกว่าแปดจังหวัดในภาคเหนือรวมทั้งตากด้วยนะฮะ เชียงใหม่นี่ถือว่าเป็นเป็นศูนย์กลางในภาคเหนือตอนบน นะเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ในอนาคตมีมีหลายโครงการปีห้าห้านี่ในอนาคตนี่เราจะมีศูนย์ประชุมแห่งชาตินะครับเทียบเท่ากับไบเทคบางนาศูนย์ประชุมเศรษฐกิจเรียกว่าจะมีงานทั้งปีทั้งชาติ วันนี้เรายังจะมีอะไรอีกนะฮะในอนาคตอาจจะมีอภิมหาโปรเจกต์เช่นโครงการ รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่วันนี้สายการบินแอร์เอเชียก็เปิด ในเรื่องของ สายการบินบินตรงเชียงใหม่สามารถบินตรงไปยังต่างประเทศได้หลายที่ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ นะครับ กัวลาลัมเปอร์นะครับวันนี้ต่างประเทศมีอยู่สองที่ แล้วก็มีภูเก็ตแต่ในอนาคต ผมคิดว่าเชียงใหม่วันนี้ที่ทางแอร์เอเชีย set เป็น hub ทางสายการบินเนี่ย จะมีบินอีกหน่อยจากเชียงใหม่ไป ฮ่องกงเชียงใหม่ไปไต้หวันเชียงใหม่ไปจีนไปอะไรต่างๆเนี่ยสายการบินต่างๆจะใช้เชียงใหม่เป็น center โดยที่ไม่ต้องผ่านกรุงเทพเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้นปัจจุบันนี้ก็ เชียงใหม่ก็เป็นสนามบินนานาชาตินะครับก็อนาคตขยายตัวเมืองแต่ปัญหาของเชียงใหม่ตอนนี้อาจจะมีอยู่บ้างในเรื่องของการขนส่งนะครับ มวลชนเนื่องจากยังไม่มีรถสาธารณะยังต้องพึ่งพาในเรื่องรถสองแถวนะครับที่เชียงใหม่เรียกว่ารถแดงแต่ในอนาคตผมคิดว่าเชียงใหม่วันนี้เริ่มที่จะแคตะแคงตัวแล้วครับถ้าเชียงใหม่วันนี้ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือก็ต้องเตรียมรับผมคิดว่าเศรษฐกิจเชียงใหม่ จะรุ่งเรืองแต่ก็น่ากลัวสำหรับผู้ที่ ทำธุรกิจแล้ว ไม่ไม่ เตรียมเตรียมพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ยังไงก็ขอเชิญชวน นะครับ ทุกๆท่าน ที่อยากจะมาลงทุนในจังหวัดเชียงใหม่เชิญเข้ามาดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าเชียงใหม่นั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่น่าทำธุรกิจน่าท่องเที่ยว เป็นอย่างมากเลยอ้อลืมบอกไปที่บอกว่าน่าท่องเที่ยวก็คือเชียงใหม่มีตัวเมืองกับธรรมชาติใกล้กัน ผมอาจจะอยู่ในใจกลางเมืองตอนนี้อยู่ที่ท่าแพ ขับรถไปแป๊บเดียวประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมก็ถึงแม่ริม ผมก็มีเทือกเขาหลาย ๆ ที่ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศความสูง พันสี่ร้อย พันสี่ร้อย เมตรระดับน้ำทะเลได้ทันทีนะครับ ขับไปอีกอีกหน่อยนึงระดับชั่วโมงหนึ่งผมก็ถึงยอดดอยอินทนนท์ได้ ก็เรียกว่าเชียงใหม่ครบครันเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจ ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งครับมาลงทุนในจังหวัด เชียงใหม่กันครับ